ช่วงที่แล้วแนะนำอาชีพทำเงินไปละ ช่วงนี้มาดูอะไรที่มันแบบ
ค่ะ
เจริญหูเจริญตาแล้วก็เจริญท้องด้วยไหม
หาอะไรอร่อยๆกินบ้าง
นี่วันนี้จะพาไปกินของดีจากประเทศญี่ปุ่นและเป็นของหวานครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เป็นขนมหวานรสเลิศชื่อว่าคากิโกริ
อืม อื
เขา
ม
ฉลองครบรอบ1 ปีของร้าน OYATSU NO JINKAN
อืม
ได้เชฟฝาแฝดจากมิชลิน2
ให้
ดาวเลยนะ
โอ้โฮ อิจฉาน้องพลอยมาก <chuckles>
มารังสรรค์เมนูนี้
อยากลองมากเลยค่ะ
หน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงไปติดตามจากน้องพลอยปิยวันเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่อู๋พี่โอปอและทักทายคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้พลอยพาทุกท่านมาที่ร้านนี้เลยค่ะ OYATSU NO JINKAN ค่ะ ร้านคากิโกริสไตล์ญี่ปุ่นที่มีหลากหลายเมนูน่าทาน ในโอกาสครบรอบ 1 ปีมี 1 เมนูพิเศษที่ห้ามพลาด แต่ว่าจะเป็นอะไรตามพลอยเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ และด้านหน้าของพลอยนี้ก็คือเมนูสุดพิเศษในโอกาสครบรอบ 1 ปีของร้านโอยสึค่ะ นั่นก็คือ Black Forest Kakigori นั่นเองนะคะ เมนูนี้คิดค้นโดยเชฟฝาแฝดชาวเยอรมันค่ะ นั่นก็คือเชฟโทมัสและมอนเทียสจากร้านซีริงซึ่งเป็นร้านอาหารฝรั่งนะคะ fine dining 2 ดาวมิชลิน 7 ปีซ้อน ร่วมคิดค้นเมนูกับเชฟชาวไทย แล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วย สุดยอดเชฟของหวานนะคะ จาก Asia 50 Best Restaurant 2025 ค่ะ นั่นก็คือเชฟเดชคิ้วกระชา กลายมาเป็นเมนูสุดพรีเมียมเมนูนี้ที่พลอยบอกนะคะ คือความพิเศษของเขาเนี่ยมีส่วนผสมจากดาร์กช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นถึง 70%ค่ะ ท็อปปิ้งที่เห็นเนี่ยเป็นครีมวานิลานะคะผสมกับ Kirschwasser ซึ่งสกัดจากเชอร์รี่ ตอนนี้เราอยู่กับเชฟเดชเชฟโทมัสแล้วก็เชฟมอนเทียสนะคะ อยากจะให้ทั้ง 3 ท่านเล่าถึงความพิเศษของเมนูนี้หน่อยค่ะ
Okay, the collaboration actually come because we love you, of course. You know, we want to support you. And we find it a very good idea to present a German traditional cake in an ice-shaped dessert, let's say like that. And I think it's never done before. We don't know in Germany if something like that exists actually, to do a Germany traditional cake in an ice shaped form. So I think it's a premiere here. And yeah, we collaborate together. It's actually the same construction as the Black Forest. You have some chocolate underneath, you have some vanilla cream, some kirsch liquor, and then of course the look and feel looks exactly the same as the cake in Germany. And I think it's a beautiful collaboration, and we are thankful.
ต้องบอกเลยนะคะว่าทานแล้วสดชื่นสุดๆไปเลยค่ะ เหมาะกับอากาศของประเทศไทยมากๆเลยนะคะ และร้านนี้ยังมีเมนูอีกหลากหลาย ให้คุณผู้ชมมาทานกัน แต่ว่าเมนูพิเศษนี้จะมีไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ แต่ในวาระครบรอบ 1 ปีของร้าน OYATSU นะคะ ก็ยังจะมีเมนูพิเศษจากเชฟพิเศษอีกมากมาย แต่ว่าจะเป็นอะไรคุณผู้ชมรอติดตามได้ทางช่องทางออนไลน์ของร้านค่ะพลอยขอตัวไปทานต่อนะคะ กลับไปที่พี่อู๋และพี่โอปอเลยค่ะ
แหมส่งมานะส่งมาแต่รายการนะของไม่ส่งมาถึงเราเลย
โอ้ยอิจฉาน้องพลอยเห็นน้องพลอยกินก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะน้องพลอยน่ารักจากของหวานนะคะ ไปต่อของคาวนะคะ ที่จังหวัดอุทัยธานีจะ